สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋ามาพบกบอีกแล้วค่ะ ทุกคนมาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบวันนี้กบจะชวนทุกคนทำหมูปิ้ง หมูปิ้งแบบหมูบดนะทุกคน <laughs> เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าจะมีร้านประจำของกบอยู่ตลาดตอนเช้านะตลาดตอนเช้าบ้านกบอำเภอศรีขอรภูมิเนาะ มันจะมีหมูปิ้งแบบนี้ สามีกบก็ไม่เคยกิน แต่ว่าไปกินร้านนั้นก็คือเขาก็รู้สึกแปลก กบก็รู้สึกแปลก เพราะว่าหมูปิ้งอ่ะหลายๆร้านที่กบเห็นเขาใช้เนื้อเนาะเนื้อเป็นชิ้นๆหั่นๆแล้วก็หมักแล้วก็เสียบไม้ถูกไหม แต่ว่าร้านนี้แปลกกว่าทุกคนก็คือใช้หมูบดนะคะ ทุกคนก็เลย อยากกินอ่ะ ก็เลย ไปค้นสูตร <laughs> แล้วก็มาชวนทุกคนทำนะ หมูของกบก็คือครึ่งกิโลนะทุกคน อันนี้ก็คือ3เกลอนะ3เกลอก็คือ1ช้อนโต๊ะนะคะ3เกลอมีอะไรบ้างเนาะก็มีรากผักชีกระเทียม พริกไทยกบไม่มีรากผักชีกบใช้ก้านนะคะ ก็เป็น1ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะมา เรามาเริ่มทำกันเลย ใส่เกลือลงไป หยิบมือนึง อันนี้เกลือได้มาจากบ้านเรา เกลือบ้านเรามันจะเป็นเม็ดแบบนี้กบขนมาเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าเวลาทำน้ำจิ้มพวกน้ำจิ้มมะม่วงน้ำจิ้มอะไรแบบเนี้ยมันเกลือแบบนี้อร่อย แต่ที่แบบว่า ที่นี่มีก็คือแบบว่ามันเป็นเกลือเม็ดแบบละเอียดน่ะ กบไม่ค่อยชอบใส่น้ำตาลทรายกบจะ หวานนิดนึงใส่น้ำตาลทรายอีก1ช้อน เพราะว่าหมูปิ้งก็จะออกหวานๆเค็มๆเนาะ อ่ะอีกช้อนอีกนิดนึงก็แล้วกัน โอเค เอามาช้อนนิดๆนะ ฝาเขียว1ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อน หยิบน้ำมันหยิบน้ำปลามาทำไมจ๊ะ ต้องหยิบน้ำมันหอย น้ำมันหอย2ช้อน ชุบ ทีนี้กบจะใช้กะทินะทุกคน กะทิอยู่ในตู้เย็นมันจะเป็นครีมมี่ครีมมี่หน่อยอ่ะ เอา2ช้อน โอเค แป้งข้าวโพด3ช้อน โอเค ทีนี้ เราก็จะมานวดเลยทุกคน ถุงมือมันค่อนข้างที่จะใหญ่ไซส์ใหญ่ไป จริงๆมันไม่หลุดหรอก แต่ กลัวมันจะหลุดเอาหนังยางรัดมันหน่อย ทีนี้เราก็จะนวด ให้เข้ากันดี นวดนานๆหน่อย นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยทุกคน นวดแบบนานๆนิดนึง น้ำตาลมันไม่ละลายไหม มันเป็นก้อนอยู่เลย น้ำตาลปี๊บกบ นวด ได้ประมาณนี้ทุกคน กบจะ ใส่ในถ้วย แล้วเข้าตู้เย็นนะคะทุกคน กบก็จะแช่ในตู้เย็นประมาณ 1 คืนนะ ถ้าใครมีเวลาก็ทำเหมือนกบ มันจะได้แบบ เซตตัวด้วยแล้วก็จะได้เข้าเนื้อกันนะคะ เนี่ยแล้วกบก็จะแรป ไว้ แช่ตู้เย็น ถ้าไม่มีเวลาก็ หมักเอาไว้สัก3 ชั่วโมงก็ได้แต่กบมีเวลาทุกคน 1 คืนผ่านไป มันก็เซตตัวเพราะว่ามันเซตตัวแบบนี้มันจะปั้นง่ายนะทุกคน ทุกคนกบไม่มีไม้ไอเป็นแบนเนาะกบใช้ไม้แบบนี้ นี่ทุกคน ทุกคนจ๋า ทำเสร็จเรียบร้อยก็ชิมดูก่อนนะ ตักแล้วก็ไปใส่ไมโครเวฟหรือทำอะไรให้มันสุก แล้วเราจะได้รู้ว่ารสชาติของเรามันพอใจหรือยัง ถ้าไม่พอใจก็ สามารถ ปรุงเพิ่มได้ทุกคน ล้างมือแล้วเนาะกบใช้มือนี่แหละ ปั้นๆ อันเนี้ยเอาประมาณแบบ เรียกว่าอะไร ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมาก เพราะว่าถ้าใหญ่มันจะ ไม่สุก มันจะนานสุก เอาแบบว่าบางๆหน่อย เพราะว่าถ้า เขาเรียกอะไร ถ้าใหญ่มันก็จะ ย่างนานสุกไง นี่กบจะ ประมาณนี้ ในอย่างกบก็จะทำ คือ ทำเยอะหน่อย อย่างบอกเนาะว่า อย่างที่บอกว่า พี่สามีจะมาใช่ไหมกบก็อยากจะทำเอาไว้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นี่กบจะใช้ไม้ นี่ทำแบบนี้ ปิดให้มันแบบมิดไม้หน่อย นี่ทุกคนประมาณนี้ ผมก็จะเอา ไอ้เนี่ยพลาสติก แบบเนี้ยพลาสติกแบบนี้ทุกคน ตัด นะแล้วก็จะวาง แบบนี้ บนล่าง เห็นไหมคะ นี่แบบนี้นะทุกคน ได้ประมาณนี้กบก็จะพับมันลงมาแบบนี้ ทุกคน เวลาเอาเข้า เก็บในตู้เย็นมันง่ายเวลาจะกินก็1แพ็คก็คือ3ไม้ แบบนี้ทุกคน กบจะทำแบบนี้นี่แบบนี้1แพ็ค แล้วก็ พับขึ้นมาแบบนี้1แพ็ค มันแบบนี้แล้วก็เก็บ ใส่กล่อง ก็จะได้แบบนี้ทุกคนจ๋าเวลาเราจะเอามากินก็ง่าย ก็แค่ผลักออกมาแบบนี้ใช่ไหม โอเคเราก็ใส่ในนี้ มันทำง่ายมากเนาะ ให้มือเปียกๆหน่อยเพราะมือเปียกๆมันก็จะปั้นง่าย ทำไม่ยากใช่ไหม ถ้ากบทำได้ทุกคนทำได้ แน่นอนค่ะ นี่พับมาแบบนี้ แล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้ ทุกคน เอาอันใหญ่ไว้ข้างล่าง มันจะได้ balance กัน แหม ได้ 3 ไม้ ได้ 6 ไม้ กบใช้แพ็คละ 3 ไม้ 6 9 12 15 อันนะทุกคน เวลาจะย่างก็แกะง่ายๆ คลี่ออกมาแบบนี้ แล้วคลี่ออกมาแบบนี้นะคะทุกคน มันง่ายมาก เวลาเราจะยังไม่กินเราก็จะใส่กล่องเอาไว้ก่อนนะ กบก็จะใส่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้ เดี๋ยวกบเรียงใหม่ก่อนนะ มันค่อนข้างที่จะเอียง แม่กบก็จะทำแบบนี้ทุกคน นี่ ใส่แบบนี้ แล้วเข้าช่องแข็งหรือเข้าตู้เย็นเวลาเราจะกินแล้วก็ออกมาได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ รักษาสุขภาพจ้า ขอบคุณนะคะ